เออสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยมื้อนี้มันไฟสว่างเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิกินบักทุเรียนอ่างเด้อค่ะเด้อ อันเลี้ยวบ่เห็นเนาะมันมันกินยามกลางคืนไฟหลอดไฟกับบักทุเรียนสีเดียวกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องพาเกือบตายซื้อมะพร้าวเองไหมค่ะก็สิบ่ซื้ออีกจักเทื่อซื้อมะพร้าวเองค่ะเละตุ่มเปะค่ะ โอ้ยยังว่าเป็นแต่หยกหัวซื้อมาสองหน่วยพาได้หน่วยหนึ่งนี่แหละค่ะผลงานเละตุ่มเปะเนาะ มันเหลียวบ่เห็นบ่บักทุเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้องจานกะสีเดียวก็บักทุเนื้อบักทุเรียน อ่ะมามากิน นี่เด้สิยกให้เบิ่งทุเรียนทุเรียนทุเรียน ข่อยพาเองโทษเด้อค่ะเละ กะสร้างเนาะมันอยากเนาะค่ะเนาะนี่ หนึ่งภูนะคะ สองร้อยหกสิบเดทอนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องอยากกินมามาค่ะมากินทุเรียนน้ำกันเนาะมื้อนี้เนาะ อืม อืม แซ่บเด้อค่ะเด้อหวานหวานจุยๆก่อน ลูกนี้สองร้อยหกสิบค่ะโอ้ซื้อสองลูก ห้าร้อยกว่าบาทค่ะ อืม อืมหวานหวาน อืม เนื้อทุเรียนนะคะมันนี่กินทุเรียนโชว์แล้วค่ะคิดอยากค่ะว่าอยาก เสียดายเงินอยู่หันอยากค่ะ อืม อยากเนาะค่ะเนาะ อือหือมันหวานอยู่เลยค่ะ หวานมากค่ะหวานจุยๆอุ้ย นี่กินแบบนี้ละ กินให้สมอยากเนาะค่ะเนาะเม็ดหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ เม็ดเล็กๆ อืม กินทุเรียนลงคลิปนี่ก็คิดถึงพ่อกับแม่นะคะกับลูกไม่ใช่ไม่คิดถึงนะคะทำไงได้ กลับไปก็ซื้อให้กิน กรอบนอกนิ่มในอยู่นะคะ นั่งพูดเนาะค่ะเนาะมันสุกกว่าท่านเด็กค่ะ อืม หวานมากเลย รู้สิบ่ซื้อมาปอก เอาเองเป็นเด็ดขาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข่อยปอกเละตุ่มเปะเบิ่งแหน่ผู้มันก็ งามอยู่แต่ว่าปอกเจ้าของปอกบ่เป็นเนาะค่ะเนาะบ่เป็นมืออาชีพเละตุ่มเปะยังวะ พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ บักทุเรียนรูปบักทุเรียนหน่อยค่ะอันนี้ก็รูปบักทุเรียนหน่อยเบิ่งแหน่ โอ้ยผู้หน่อยๆเนาะค่ะเนาะ อืม อืม คลิปนี้กินบักทุเรียนให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อคิดอยากค่ะ อืม อืม เลียมือก่อนค่ะมันแพง อืม เม็ดรีบๆไหมคะนิดเดียวเองเนาะ สองพู โอ้ ขอกินพูใหญ่หน่อยนะ อืม หวานหวาน อันนี้ก็พูเดียวกันนะคะแต่มันหลุดมันหลุดออกค่ะ แล้วเดี๋ยวกินแยกเนาะ อืม หวานค่ะ อืม เลี่ยเอามันเบิดเนาะค่ะเนาะมันแพง อืม ติดน้ำปากสร้างมันเถอะพ่อแม่พี่น้องค่อยเซ็ตเอา อืม เม็ดหนึ่งค่ะเม็ดเม็ดมันรีบๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันหวาน สามพูละ หนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดแล้วค่ะ จัดไปเนาะค่ะตามอย่างเนาะค่ะ อืม มือนี่แหละค่ะเซ็ต อืม ซื้ออยู่ที่ตลาดคลองตันค่ะ ว่าอยู่ใกล้บ้าน pong มันบ่เป็นหนามันปานใดเนาะค่ะแต่ว่าเราอยากเนาะค่ะเนาะ อืม อืม เม็ดหน่อยนิดเดียวเองค่ะ เม็ดเล็กนิดเดียวสี่พูเหรอค่ะ อืม อืม อืมอยากเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องอืม พอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ จบคลิปเท่านี้สวัสดีค่ะ